ต้นสาวน้อยประแป้งที่กลายพันธุ์เป็นใบด่าง สวัสดีทุกท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับนายต้นกล้วย วันนี้ผมมี Dieffenbachia maculata bunting หรือชื่อพ้องว่า Dieffenbachia Picta Schott ถิ่นกำเนิดอยู่ในทวีปอเมริกากลางและทางตอนเหนือของทวีปอเมริกาใต้ ชนิดนี้คือต้นที่เรียกกันว่าต้นสาวน้อยประแป้ง ต้นสูงใบรูปรีแกมรูปขอบขนาน ปลายใบเรียวแหลม แผ่นใบบางสีเขียวสด มีจุดสีขาวอมเหลืองอ่อนประปรายบริเวณเส้นใบย่อย เส้นกลางใบนูนสีเขียว ก้านใบอวบสีเขียวอ่อน มีจุดสีนวลเล็กน้อย เป็นต้นไม้ใบเลี้ยงเดี่ยว มีลำต้นสีเขียวเป็นข้อปล้อง ในอดีตต้นสาวน้อยประแป้งถือว่าเป็นไม้มงคลที่นิยมปลูกประดับกันมาก แต่ปัจจุบันบางพันธุ์อาจหาได้ดูยากหรือสูญพันธุ์ไปแล้ว เหมาะสำหรับเป็นไม้ประดับตกแต่งภายนอกภายในอาคารบ้านเรือน